ดูนะ เออ
มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ข้าวปั้นครับดูดครับหายเลยครับ ปลาเชื่องมากครับกินข้าวกับมือคุณอาวิโรจน์นะครับ โยนไปนี่หายเลยนะครับ อ่า หายไหมหายไหมครับนี่หายหายกินกับมือเลยครับคนนี้ครับ ป้อนกับมือเลย ปลาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยบ่อปลาคาร์ฟคุณอาวิโรจน์อ่าผมถ่ายให้ดูบ่อนะครับบ่อขนาดประมาณหนึ่งร้อยตันนะครับ มี cooling tower นะครับทำความเย็นให้กับน้ำ แล้วก็ย้อนมาที่ข้าวปั้นกันอีกหนึ่งรอบนะครับมีน้ำผึ้งมีข้าวปลา R Y K มีข้าวคนนะครับ
ไอ้ไปข้าวอ่ะไป
สามสามสามรายการปลายข้าวนะครับ
ไปข้าวอ่ะที่เขามาเหมือนกับโจ๊กอ่ะ
ครับ อ่าตันโจดูดไปหนึ่ง คือโยนลงไปหายเลยนะครับ อ่าตัวนี้ใครจะเอาโคโกอ้าวหาย เหมือนให้ข้าวเด็กๆเลยนะครับโอ้โหอรรถรสสนุกมากคุณอาวิโรจน์ ก็คือนอกจากจะให้ข้าวปลาไวเคเป็นเป็นเป็นอาหารเม็ดแล้วเนี่ยก็คือยังมี อารมณ์ในการที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะผลิตข้าวปลา ซึ่งเหมือนข้าวคนนะครับ แล้วก็ป้อนในข้าวปั้นนะครับ อ่าซุยๆดูดูดหายเลยครับ
ชอบ
อรรถรสการเลี้ยงจริงดูดูโหเรือดำน้ำมาครับลำนี้ครับเบอเริ่มเลยโชว์ว่า
เนี่ยตัวที่ว่าได้
อ๋อตัวที่ได้รางวัล
อ่า
อันนี้ปลาแข่งเลี้ยงกับคุณโต้ง ครับตัวนี้ปลาแข่งเลี้ยงกับกล้วยหมาดนะครับ อ่าใครจะเอาดูครับฮุบนะครับเรือดำน้ำขึ้นมาฮุบโชว์ว่าไม่ทันนะคุณอาเมื่อกี้เนี่ย ว่ายมาก่อนแต่ไม่ทันตัวล่าง ใครเร็วได้กินครับฮุบครับโคกุสี่ตอนครับไปแล้ว คุณอาให้กินลินชิโร่ กินกับมือครับตัวนี้กินกับมือเลยครับเพื่อนๆน่ารักมากครับ เป็นคลิปที่
ส่วนมาก
น่าดูนะครับเพลิน
ส่วนมากอะ ส่วนมากมันกิน
สนุกครับอรรถรสของคนเลี้ยง คุณอาตัวนี้ปลาก็ยังประมาณห้าสิบตัวเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับยังห้าสิบตัวอยู่เหมือนเดิมไม่มีเอาออกไม่มีเอาเข้านะครับเริ่มนิ่งแล้ว
ไม่เข้า ไม่เข้าแล้ว
ครับนิ่งแล้วตอนนี้ปลา ตัวนี้กินกับมือไหมคุณอา ดูโชว์ว่าอ๋อขี้อาย แต่ถ้าโยนลงไปเนี่ยหายหมดแล้วนะครับดูดหายเลยนะครับแต่ให้กับให้กับปากป้อนข้าวกินกับปากเนี่ยอาจจะเป็นบางตัว
แต่ส่วนมากอาจจะทุกจะทุกตัวนะ
ครับ
ถึงตัวเล็กก็เหมือนกัน
ครับ แย่งกันอ้าวโคกุครับไซส์หกไซส์เจ็ดครับตัวนี้ คือปลาส่วนใหญ่แล้วจะประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นนะครับ ถ้าจะไม่มีโตไซส์ให้เห็นเลยนะครับส่วนมากเป็นนิไซซันไซนะครับเป็นยนไซ อ่าคลิปดีๆครับกับคนรักปลาคาร์ฟที่สุวินทวงศ์นะครับคุณอาวิโรจน์นะครับ กับบ่อร้อยตันนะครับกับปลา ประมาณห้าสิบตัวนะครับปลาไซส์ใหญ่นะครับขนาดหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบถึงเก้าสิบเซนนะครับ ดูนะครับกินข้าวปั้นนะครับ คลิปดีๆครับขอบพระคุณคุณอาวิโรจน์ครับขอบพระคุณคัรับ
คร บ